เรียกว่ากระแสทองปลอม ทองจริงมาแรงมาก และเป็นไวรัลอยู่ตอนนี้ทำเอาคนที่ซื้อทองต่างยกขบวนไปตรวจสอบว่าทองตัวเองซื้อมาจริงหรือปลอม ล่าสุดทางด้านแสดงหนุ่มเกรทวรินทรซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจร้านทองอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าตัวก็ออกมาปาหลักฐานเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าที่มาซื้อทองที่ร้าน โดยโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า นี่แน่เพื่อความสบายใจและความเชื่อมั่นของคุณลูกค้าทุกท่านครับ ใบรับรองความเป็นสมาชิกสมาคมค้าทองคำแห่งประเทศไทย ช่วงนี้มีคนถามเยอะเรื่องซื้อทองสรุปให้ง่ายๆเลยครับ ทอง 1 บาท 15.2 กรัม ตอนซื้อให้ทางร้านชั่งให้ดูด้วยว่าเต็มไหม ซื้อเก็บไว้ระยะยาวไม่แตะต้องซื้อทองแท่ง ซื้อเก็บไว้ใส่บ้างเผื่อขายบ้าง ให้เลือกซื้อเส้นตันๆ เล็กๆ แน่นๆ ค่าแรงจะถูกกว่าเส้นโป่งๆ ใหญ่ๆ ตอนขายคืนก็จะได้ราคาดีกว่า เพราะโดนหักค่าแรงน้อย และไม่ชำรุดสึกหรอง่าย ซื้อตอนไหนดีตอนที่พร้อม เพราะซื้อถือไว้ยาวๆ เป็นการลงทุนความเสี่ยงต่ำอย่างหนึ่ง ไม่ซื้อดีกว่าเก็บเงินไว้ ระวังเงินเฟ้อนะ ก็หาที่ลงทุนครับ ทองขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อโลกไม่สงบสุข ทองลงเมื่อไหร่ ไม่รู้ค่ะ ที่สำคัญไปซื้อหน้าร้านไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามเขาได้เลย การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมีคนที่ไม่เข้าใจในรายละเอียดอีกเยอะเลย ไม่ต้องซื้อร้านผมก็ได้ครับ ให้ซื้อร้านที่เชื่อถือได้ ซึ่งร้านผมเป็นหนึ่งในนั้น แฮชแท็กงาน PR ร้านแต่ไม่มีรูปอัปเดต แฮชแท็กซื้อทองต้องเจ๊กุ้งท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นกันเลยทีเดียว